โรงเรียนอนุบาลทับทัน อุดมพิทยา เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต1 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียน 834 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 54 คน โดยมีนางพันรวีวินัยพานิชดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลทับทัน อุดมพิทยา ผลการดำเนินงาน การประเมินโรงเรียนคุณธรรมตามหลักเกณฑ์การประเมินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว จำนวน 4 ด้าน มีผลการดำเนินงานประกอบด้วย ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลทับทัน อุดมพิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลทับทัน อำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี สภาพชุมชนโดยรอบบริเวณโรงเรียนและชุมชนใกล้เคียงเป็นชุมชนชนบทเป็นส่วนใหญ่ ผู้ปกครองประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนาทำไร่ และเลี้ยงสัตว์ โรงเรียนอนุบาลทับทัน อุดมพิทยา มีสภาพแวดล้อมที่สะอาดร่มรื่นสวยงาม ปลอดภัยและปลอดอบายมุข โดยที่โรงเรียนตระหนักถึงความสำคัญของบรรยากาศของโรงเรียนที่สะอาดร่มรื่นสวยงาม ปลอดภัยและปลอดอบายมุข จะช่วยส่งเสริมการพัฒนาการเรียนรู้และการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม และการพัฒนาด้านต่างๆของนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง โรงเรียนจึงได้พัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่สภาพแวดล้อม อาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องน้ำห้องส้วมและสิ่งอำนวยความสะดวกให้เอื้อต่อการเรียนรู้มากที่สุด มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ ห้องประชุม โรงอาหาร ห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดเพียงพอ โดยระดมทรัพยากรต่างๆ สนับสนุนอย่างเต็มที่ นอกจากนี้โรงเรียนยังได้อาศัยการพัฒนาอาคารสถานที่เป็นนโยบายในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของทุกฝ่าย โดยการแบ่งพื้นที่รับผิดชอบดูแล เพื่อฝึกความรับผิดชอบความสะอาดและความพอเพียง ดังนั้นทุกเช้าครูและนักเรียนจะร่วมกันทำความสะอาด ประดับตกแต่งดูแลพื้นที่รับผิดชอบของตนเองตามที่ได้รับมอบหมาย โรงเรียนอนุบาลทับทัน อุดมพิทยา ได้มีการจัดประชุมวางแผนดำเนินการกิจกรรมด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยได้จัดทำแผนภูมิการพัฒนาคุณธรรม แผนปฏิบัติการประจำปี และบรรจุโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมคุณลักษณะที่พึงประสงค์และค่านิยมที่พึงประสงค์ลงในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมุ่งหวังให้ทุกฝ่ายมีคุณธรรมจริยธรรมความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ รักความสะอาด มีจิตใจที่ดีมีความรับผิดชอบ ตามบทบาทและหน้าที่ของตนเอง และสามารถดำเนินชีวิตด้วยความพอเพียง รู้จักการประหยัดและใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า และปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนาที่ตนนับถือ คำนึงถึงส่วนรวมมากกว่าผลประโยชน์ของตนเอง โรงเรียนอนุบาลทับทัน อุดมพิทยา ได้มีการระดมความคิดเห็น ระบุปัญหาและสาเหตุของปัญหาด้านคุณธรรม ได้แก่ผู้บริหารครูและกลุ่มนักเรียน เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ โดยได้จัดประชุมระดมความคิดเห็น นำคุณธรรมเป้าหมายและพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของทั้ง3ฝ่ายมาพิจารณาร่วมกัน และจัดทำคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อให้แต่ละฝ่ายรับรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไรในแต่ละด้าน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน3ประการ คือ 1 ความสะอาด 2 ความรับผิดชอบ และ 3 ความพอเพียง โดยมีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในทุกรูปแบบทั้งวารสารสิ่งพิมพ์และสื่อออนไลน์ เช่นช่องทาง Facebook Fanpage โรงเรียนอนุบาลทับทัน อุดมพิทยา และมีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน กับวัดทับทันวัฒนารามอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี โรงเรียนได้รับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ระดับ A ประจำปีงบประมาณ 2566 และผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ระดับดีเยี่ยมประจำปีงบประมาณ 2567 และได้รับการประเมินผ่านเกณฑ์โรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 2 ดาว ประจำปีการศึกษา 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 1 ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นางพันรวีวินัยพานิชผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลทับทัน อุดมพิทยา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ กรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับติดตามผลงานด้านการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.มีกระบวนการนิเทศติดตามการดำเนินงานผลการปฏิบัติงานและนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากรผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตนครองคนและครองงาน จนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติจากสมาคมครูอำเภอทับทันในงานวันครูประจำปี 2566 ที่ผ่านมา ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนอนุบาลทับทัน อุดมพิทยา มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เชื่อมโยงสู่สาระการเรียนรู้ในรายวิชาที่สอน รวมทั้งการปฏิบัติผ่านกระบวนการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กระบวนการทำงานเป็นทีม การทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง การมีส่วนร่วมในการปฏิบัติจริงผ่านโครงการกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ ที่โรงเรียนจัดขึ้น และกิจกรรมพิเศษอื่นๆ มีการสร้างเครือข่ายครูภายในโรงเรียนและครูโรงเรียนอื่นๆ สามารถเป็นวิทยากรให้ความรู้ด้านคุณธรรมได้ ครูมีการประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับรางวัลจากภายในโรงเรียนและหน่วยงานภายนอก 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนอนุบาลทับทัน อุดมพิทยา มีความรู้ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่มุ่งเน้นความสะอาดความรับผิดชอบและความพอเพียง โดยลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ได้ดีขึ้น นักเรียนเป็นแบบอย่างที่ดีจนได้รับรางวัลทั้งภายในและภายนอก คณะครูและบุคลากรโรงเรียนอนุบาลทับทัน อุดมพิทยา มีความมุ่งมั่นมุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรมนำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากรและชุมชน สอดคล้องกับนโยบายด้านการศึกษาเรียนดีมีความสุข และให้เป็นบุคคลที่ดีที่ประเทศชาติต้องการต่อไปในอนาคต